กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันแล้วนะครับกับผม eieiko คัสกิคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะฮะมีการเพิ่ม rate นะครับในวัสดุวิจัยนะฮะ drop อัตราสีส้มนะฮะเพิ่มเป็น 4 เท่านั่นเองนะฮะอะไหล่ดาว drop ขึ้น 4 เท่านะฮะจาก 5 เป็น 10% กันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เราก็มีตั๋วทั้งหมด 186 ตั๋วเราจะมาหาอะไหล่กันนะฮะของตัวละครอย่างปู่บอมนั่นเองนะครับผมหรือว่าคอของปู่บอม ซึ่งในตอนนี้นะฮะคอของเรานะครับก็ไม่ห่างไกลมากสักเท่าไหร่นะฮะอยู่ที่เลเวล1โอ้โหไม่ห่างไกลอะไรนะฮะอันนี้นะครับในส่วนของโซนะฮะก็เรียบร้อยนะครับอยู่ที่เลเวล4นะครับแต่ว่ายังขาดนะครับในส่วนของคอนะฮะหรือว่าอะไรคอตอนนี้นะฮะยังอยู่เลเวล1เดี๋ยวเราจะไปหานะครับใน 186 ใบดูสิว่าจะได้อะไรคอของปู่บอมหรือเปล่าและมานะฮะเปิดเลเวล4กันและเราจะไปสู้นะฮะดูสิว่าคอปู่บอมเลเวล4จะสามารถชนะได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเราดวงไม่ดีนะฮะไม่สามารถเปิดได้ก็จบคลิปครับง่ายดี <laughs> โอเคครับอย่ารีรอนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยดีกว่านะครับไปครับสำหรับ6ใบแรกเปิดเข้าไปก่อนหนึ่งที่ไม่มีอะไรฮะเปิดกันยาวๆไปครับในรอบที่2ไปครับอีก6ใบโอ้ได้มาอันหนึ่งนะฮะคอกบฏนะฮะของเกียโรเกียโร่ใหม่ก็ อันนี้มันเพิ่ม rate ของปู่บอมจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักแป๊บหนึ่งนะฮะผมคิดว่าเฮ้ย ทำไมมันออกแปลกๆอันนี้มันเพิ่ม rate จริงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับใน60 6ใบต่อได้มาแล้วฮะในส่วนของโซนะฮะเดี๋ยวเราจำเป็นต้องหานะครับในส่วนของคอต่อนะฮะออกมาเถอะคอ ออก อ้อโห อ้อโห ถามจริงไม่คิดจะออกหน่อยเหรอเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะฮะมันแปลกๆแล้วมันแปลกๆแล้วทำไมมันออกมาแต่แบบของฟ้าของเขียวของม่วงนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับไป60ใบ โอ้โห my god โอ้โห เดี๋ยวนี่เพิ่ม rate แล้วเหรอ จริงปะเนี่ยเพิ่ม rate แล้วเหรอ เฮ้ย เวอร์ไป ออกมาแล้วครับอันหนึ่งนะเดี๋ยวเราจำเป็นต้องหาอีกสัก4อันนะฮะอีก4อันไปครับตอนนี้เราได้เลเวล2เรียบร้อยนะฮะผมคิดว่าไม่น่าได้เลเวล4แน่เลยท่านผู้ชมไปครับลุยกันต่อเฮ้ย บ้านะเอ้ยได้มาอีกอันนึงครับผมตอนนี้เรายังขาดอีก2อีก3อันนะฮะอีก3อันเราไปลุยกันต่อครับเอ้ยได้มาฮะขาดอีก2อัน2อันสุดท้ายเราจะขึ้นเลเวล4แล้วลุยกันต่อครับ โอ้ ไปฮะ เอ้ยเหลืออันสุดท้ายครับท่านผู้ชมเหลือคอดาวเด่นนะฮะอันสุดท้ายภายใน10ครั้ง10 10โอ้โห9 9ครั้งครับ8ครั้ง7ครั้ง6ครั้งโอ้ยอีก6ครั้งอีก6ครั้งท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมต้องรีแล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟสักนิดนึงนะฮะผมรู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์ต้นทางยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราไปกดต่อนะฮะอีก6ครั้งสุดท้ายเปิดไปครับ อุ้ยนิดเดียว เปิดมา โอ้โห ไม่ได้ โอ้โห ไม่ได้ เอ้ยทำไมได้แต่โซ ขอสี่เหลี่ยม ขออันสี่เหลี่ยม อ๋อ เออ <laughs> ไม่ได้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเอาไปแลกนะการ์ดดาว โอ้โห ไม่ได้ว่ะขาดอีกอันนึงป่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูก่อนนะครับ น่าจะขาดอันนึงไหมเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปอัพนะครับ ไหนไหนไหนอัพปู่บอม อัพหนึ่งครั้งสองครั้ง โอ้โห ขาดอันเดียวครับท่านผู้ชม ขาดอันเดียว ขาดอันเดียว อันเดียวแบบอันเดียวจริงๆ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปเพชรฮะ เปเพชร ไปครับ ไปครับ ไปให้สุด ไปให้สุด ไปให้สุดแล้วอยู่ที่เงินหมดฮะ <laughs> ไปฮะ ตั๋ว ไปครับ20ใบ โอ้โห18ใบสุดท้ายนะฮะท่านผู้ชม ถ้าไม่ได้นี่ก็คือเรียบร้อยครับ ไม่ได้ดูนะฮะว่าคอเลเวล4เป็นยังไงนะฮะ เรากดไปต่อครับ ปับโอ้โหราชาทะเลมาทำไมฮะ ไปครับ โอ้โห ครั้งสุดท้ายถ้าไม่ออกก็คือจบฮะ โอ้โห เรียบร้อยฮะท่านผู้ชมดูซิว่าคอปู่บอมเลเวล4จะสามารถชนะได้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเราดวงไม่ดีนะฮะ ไม่สามารถเปิดได้ก็จบคลิปครับง่ายดี <laughs> อ๋อ อ๋อหมดฮะ <laughs> โอ้ยท่านผู้ชมอดดูนะฮะอ่ะทะลวงไปทะลวงเล่นๆไปทะลวงเล่นๆไป อ่ะทะลวงเล่นๆไป โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โธ่ไม่มีดวงกับเขาซะเลย ทำยังไงก็ทำไปเฉยๆโอ้โห จบแล้ว จบฮะ อดครับผม ขาดอันเดียวฮะ โอ้โห ข้อฝึกฝนมีให้แลกหรือเปล่า มีให้แลกหรือเปล่า โอ้โห ไม่มีให้แลกด้วย เรียบร้อยฮะ เกม <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมรับฟัง และก็เข้ามาดูในคลิปของ eieiko Katsuki นะฮะ ซึ่งในวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอ้โห ไม่ได้ดั่งใจสักนิดเดียวนะครับ คอปู่บอมก็ไม่ได้คอเลเวล4ด้วย ขาดอีกอันเดียวนะฮะ เซ็งเป็ดแบบจัดๆนะฮะ โอ้โห เซ็งเป็ดจริงจังจริงจังจริง ๆ นะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะ eieiko Katsuki คนเดิมคนนี้นะฮะ ก็มาสุ่มให้ทุกคนดูเล่นๆนะฮะ ดูซิว่ามันเกลือขนาดไหนนะฮะ โอ้โห180ใบก็เอาไม่อยู่นะฮะ โอ้ ตายตายตาย โอเคครับสำหรับวันนี้eieiko Katsuki คนเดิมคนนี้นะครับ ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ